รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาหารไทยนะครับให้ทานที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าทานที่บ้านเราครับในบทเรียนครั้งที่แล้วนะครับผมได้นำเสนอวิธีการทำพริกแกงเผ็ดครับซึ่งจะต้องถือว่าเป็นพริกแกงแม่บทในอาหารไทยสามารถนำไปประกอบปรุงอาหารได้หลากหลายรูปแบบทีเดียวครับในบทเรียนครั้งนี้นะครับผมจะนำพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงแม่บทตัวเดิมนะครับมาต่อยอดให้เป็นพริกแกงชนิดอื่นๆอีกครับและนี่ก็คือครั้งที่สองกับบทเรียนพริกแกงแม่บทใน My Cooking School หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ในบทเรียนครั้งที่แล้วนะครับเราได้ทำพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงแม่บดนั่นเองนะครับซึ่งจำนวนของพริกแกงที่เราทำเนี่ยครับสามร้อยแปดสิบกรัมเพียงพอที่จะนำไปปรุงเนื้อสัตว์ได้ถึงสองกิโลด้วยกันนะครับมีสัดส่วนของเครื่องเทศสมุนไพรและส่วนประกอบอื่นๆดังนี้ครับพริกแห้งเม็ดเล็กสิบกรัมพริกแห้งเม็ดใหญ่สามสิบกรัมข่าตะไคร้หอมแดงหัวเล็กกระเทียมไทยอย่างละสี่สิบกรัมผิวมะกรูดสิบกรัมและกะปิยี่สิบกรัม ในการปั่นพริกแกงนะครับเพื่อให้ปั่นได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นผมใส่น้ำลงไปด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับและสำหรับการเก็บพริกแกงตัวนี้นะครับถ้าเราใช้ไม่หมดก็เพียงแต่เก็บในกล่องที่มิดชิดครับเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ห้าวันครับถ้าเก็บในช่องแช่แข็งได้ยาวถึงสองเดือนครับพริกแกงตัวแรกนะครับที่ผมจะปรับจากพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงแม่บดก็คือนี่ครับพริกแกงพะแนงครับสัดส่วนและก็ส่วนประกอบเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยครับสิ่งที่เพิ่มมาอย่างแรกก็คือผิวมะกรูดครับเราเพิ่มขึ้นเท่าตัวจากสิบกรัมเป็นยี่สิบกรัมและก็มีเครื่องเทศที่เราเพิ่มมาสองตัวนะครับได้แก่ลูกผักชีคั่วสองช้อนชาและยี่หร่าคั่วหนึ่งช้อนชาครับสำหรับลูกผักชีนะครับก็คือผลของต้นผักชีนี่เองครับซึ่งถูกทำให้แห้งนะครับจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่คล้ายกับส้มนะครับมีคุณสมบัติช่วยดับกลิ่นคาวครับยี่หร่านะฮะจะสังเกตง่ายๆครับเขาจะมีลักษณะคล้ายกับเม็ดข้าวนะครับเราจะใช้ไม่เยอะมากนะครับเขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ครับส่วนมากจะมาคู่กับลูกผักชีแล้วถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะครับปริมาณที่ใช้จะเป็นปริมาณครึ่งหนึ่งของลูกผักชีครับก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นกันนะครับเราก็เตรียมส่วนประกอบก่อนนะฮะสำหรับพริกเราซอยแฉลบครับ ใบมะกรูดนะครับเราจะมีทั้งที่แบบฉีกเป็นใบๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะซอยเป็นเส้นเล็กๆเอาไว้โรยหน้าครับ สำหรับตัวพริกแกงพะแนงนะครับเราจะใส่ถั่วนิดนึงนะฮะเราก็จะมาป่นในครกครับผม ป่นให้ละเอียดนะครับแล้วก็นำมาพักไว้ก่อนครับสำหรับตัวเนื้อหมูนะฮะเราใช้ตัวสันในครับก็ซอยบางๆนะครับ พร้อมปรุงแล้วครับผม น้ำมัน อุ่นน้ำมันให้ร้อนดีนะครับ ใส่พริกแกงพะแนงลงไปครับ ผัดให้พริกแกงของเราสุกดีนะครับแล้วก็มีกลิ่นที่หอมครับ ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีครับ ลักษณะเด่นของรสชาติของพะแนงนะครับก็คือเค็มและหวานนะฮะเราจะสังเกตว่าจากการที่เราเพิ่มตัวผิวมะกรูดในตัวน้ำพริกเนี่ยนะครับทำให้ตัวน้ำพริกเนี่ยจะมีรสออกขมนิดๆดังนั้นเราต้องใส่รสหวานลงไปเพื่อเป็นการ balance กันครับ พอกลิ่นพริกแกงนะครับ เริ่มแตะจมูกเราแล้วนะฮะแปลว่า พริกแกงสุกดีแล้วครับ ใส่เนื้อหมูลงไปครับผม แล้วก็ผัดต่อครับ ผัดจนหมูของเราเกือบสุกดีนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาครับผม น้ำปลาเวลาโดนความร้อนจะมีกลิ่นหอมนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่กะทิครับผม หนึ่งกระป๋องสี่ร้อยมิลลิลิตรครับ ลักษณะของพะแนงที่โดดเด่นก็คือกะทิจะค่อนข้างข้นนะครับดังนั้นเราจะไม่ใส่น้ำอะไรลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคอยให้ กะทิเดือดเล็กน้อยนะครับในระหว่างนี้นะฮะ เราจะใส่ตัวถั่วที่เราได้ป่นไว้ลงไปครับ หลังจากที่แกงของเราเริ่มเดือดนะครับเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลครับบีบลงไปเป็นก้อนเล็กๆนะครับจะได้ละลายได้ง่าย ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับพอแกงของเราสีสวยแล้วเราปิดไฟครับโรยพริกชี้ฟ้าซอยลงไปครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยใบโหระพาช่อสวยๆครับเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือเมนูพะแนงหมูครับ สำหรับพริกแกงที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับเป็นพริกแกงเผ็ดเป็ดย่างครับสำหรับสัดส่วนและก็ส่วนประกอบเนี่ยครับเหมือนกับพริกแกงเผ็ดซึ่งเป็นพริกแกงแม่บทเปียบเลยครับเพียงแต่ว่าเพิ่มเครื่องเทศมาถึงสี่ชนิดด้วยกันนะครับสำหรับตัวแรกนะครับก็ได้แก่ลูกผักชีคั่วสองช้อนชาตัวที่สองยี่หร่าคั่วหนึ่งช้อนชาแล้วก็มีลูกจันทร์นะครับซึ่งเราใช้ครึ่งช้อนชาและกานพลูคั่วครึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันครับสำหรับลูกจันทร์เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสหวานนะครับปกติแล้วเวลาอยู่ในพริกแกงเนี่ยจะไม่ใส่เยอะนะครับส่วนกานพลูเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับมีรากศัพท์มาจากภาษาละตินที่แปลว่าเล็บนะครับรูปร่างเขาก็จะเหมือนเล็บนะฮะก็ช่วยดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะไม่ใส่เยอะมากครับและข้างหน้าของผมตรงนี้นะครับก็เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดเป็ดย่างครับ เอาละทำแกงเผ็ดเป็ดย่างกันนะครับน้ำมันครับผม ต้องบอกว่าเป็นแกงที่ ได้รับความนิยมสูงนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะฮะ มีรสชาติที่มีเอกลักษณ์เพราะว่ามีผลไม้อยู่ข้างในด้วยนะครับหลายๆคนก็จะชอบใส่ลิ้นจี่ใส่องุ่นวันนี้ผมใส่สับปะรดอย่างเดียวนะครับแต่อันนี้ก็ตามใจนะครับสามารถใส่เพิ่มได้ครับพริกแกงครับผม ผัดพริกแกงให้สุกดีนะครับ เป็นหัวใจของ เมนูแกงทุกเมนูครับ สำหรับมะเขือเทศสีดานะฮะ ที่เราจะใส่ เดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งครับ ถ้าเราไม่มีนะครับใช้มะเขือเทศเชอรี่ทดแทนได้ครับผม กลิ่นมาแล้วนะครับ แปลว่าได้ที่แล้วใส่เป็ดย่างลงไปครับผม มะเขือพวงนะครับ มะเขือเทศสีดา สับปะรดครับ ปรุงรสนะครับ น้ำปลาครับ กะทิครับผม สับปะรดที่เราใช้ในแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับควรจะเป็นสับปะรดที่มีรสเปรี้ยวครับ ความเปรี้ยวของสับปะรดจะช่วยทำให้เนื้อเป็ดเนี่ยมีลักษณะที่นุ่มขึ้นด้วย พอแกงของเราเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับปรุงรสด้วยน้ำสับปะรดครับ แล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ผมใส่น้ำตาลปี๊บเล็กน้อยครับสักประมาณหนึ่งช้อนชาฮะ คนเบาๆนะครับ ถ้าคนแรงเนี่ยไขมันที่ลอยด้านหน้าจะเยอะเกินไปครับ หลังจากนั้นนะครับปิดไฟครับผม พอปิดไฟแล้วนะครับผมก็จะฉีกใบมะกรูดลงไปนะฮะ ใส่ใบโหระพานะครับ คนเบาๆครับ พริกชี้ฟ้าเล็กน้อย พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟแล้วครับ ตักใส่จานให้สวยงามนะครับแล้วก็แต่งด้วยใบโหระพาช่อสวยๆครับ เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแกงนะครับเป็นที่นิยมทั้งสำหรับคนไทยและก็ชาวต่างชาติและนี่ก็คือแกงเผ็ดเป็ดย่างครับ พริกแกงปูนะครับเป็นพริกแกงแบบใต้ครับสัดส่วนและก็ส่วนประกอบที่เราใช้ในการทำเนี่ยนะครับก็เหมือนกับพริกแกงแม่บดหรือพริกแกงเผ็ดทุกอย่างเลยครับมีสองสิ่งเท่านั้นที่เพิ่มมาก็ได้แก่พริกไทยขาวแบบเม็ดนะครับซึ่งเราใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ขมิ้นสดครับเราใช้ขมิ้นสดหรือขมิ้นชันทั้งหมดหกสิบกรัมครับซึ่งสำหรับตัวพริกไทยเนี่ยนะฮะก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับพริกแกงตัวนี้ครับเขาจะมีความเผ็ดแบบเผ็ดร้อนนะครับแล้วตัวขมิ้นเนี่ยนะครับก็เป็นพืชในตระกูลเดียวกับขิงนะฮะมีทั้งแบบสดและแบบที่เป็นผงนะครับสำหรับสูตรนี้เราใช้แบบที่สดนะครับ นิยมใช้มากใน อาหารใต้พริกแกงแบบใต้นะครับให้สีให้รสชาติให้กลิ่นที่หอมนะครับเวลาที่เราใช้แบบสดเนี่ยครับรสชาติของแกงเราก็จะมีความสดตามไปด้วยครับน้ำมันเนี่ยเราจะไม่ใส่เยอะมากนะครับ เพราะแกงปูเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีน้ำมันลอยหน้าเยอะครับ พริกแกงปูครับ เวลาที่เราดูด้วยตาเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าสีจะออกส้มๆนะฮะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมดีนะครับ เรายังจะไม่ใส่ตัวปูลงไปนะฮะ จะใส่กะทิลงไปก่อนครับ ใส่ลงไปครั้งแรกยังไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ ใส่เพื่อให้ผัดตัวของน้ำพริกได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับตัวแกงปูใบชะพูแบบใต้เนี่ยนะครับเราจะไม่ปรุงด้วยน้ำปลานะครับ ถ้าต้องการจะปรุงความเค็มเราจะใส่เป็นเกลือแทนครับ พอเรามั่นใจว่าพริกแกงของเราสุกดีแล้วนะฮะ ใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยครับ คนเบาๆนะครับ เห็นไหมครับตัวสีของ พริกแกงเนี่ยจะออกเหลืองกว่า พริกแกงชนิดอื่นนะฮะ พอเริ่มเดือดนะครับสังเกตจากด้านข้างๆนะฮะ เราใส่ ปูม้าลงไปเลยครับ เคี่ยวให้ปูของเราสุกดีนะครับ ใช้เวลาประมาณสักห้านาทีครับ ปรุงรสด้วยเกลือครับผม พอปูสุกดีแล้วใส่น้ำสะอาดลงไปครับ ฉีกใบมะกรูดครับ ใส่ลงไป ใบชะพูนะฮะก็ หลายๆคนอาจจะชอบซอยนะครับแต่จริงๆแล้วเราใช้มือฉีกก็ได้นะครับจะได้ รูปทรงที่ฟรีฟอร์มแล้วก็เท่ มากกว่านะฮะ ก็ ฉีกใส่ลงไปครับ ใส่เนื้อปูนะฮะที่เป็นเนื้อปูนึ่งสุกแล้วลงไปครับผม คนเบาๆครับ ปกติแล้วแกงปูใบชะพูนะฮะถ้าทางใต้เขาก็จะเสิร์ฟกับหมี่ขาวนะฮะเรียกว่าหมี่หุ้นนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับแกงปูใบชะพูนะครับเสิร์ฟกับหมี่หุ้นหรือหมี่ขาวนั่นเองนะครับรับประทานคู่กันครับ จากพริกแกงเผ็ดซึ่งเป็นพริกแกงแม่บดนะครับแปลงมาเป็นพริกแกงเขียวหวานไม่ยากเลยครับสิ่งแรกที่เราเปลี่ยนนะครับก็คือเรื่องของพริกครับจากที่เราใช้พริกแห้งใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นพริกสดสีเขียวครับสัดส่วนเหมือนกันเลยครับพริกแห้งเม็ดเล็กนะฮะสิบกรัมก็เปลี่ยนมาเป็น พริกเขียวจินดา สิบ กรัมครับ พริกแห้งเม็ดใหญ่ก็เปลี่ยนมาเป็นพริกชี้ฟ้าสีเขียวนะครับ ใช้ทั้งหมด สามสิบ กรัมครับ ที่เหลือนะฮะเราก็จะมีเพิ่มตัวของเครื่องเทศเข้าไปจะมีลูกผักชี สอง ช้อนชา ยี่หร่า หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ขมิ้นสดครับ เราเพิ่มเข้าไป สิบ กรัมครับ สำหรับพริกสีเขียวนะครับ ความแตกต่างจากพริกที่มีสีแดงก็คือว่าเขาจะไม่สุกเท่านะครับ แล้วก็จะมีรสที่ไม่เผ็ดเท่า จะมีความหอมที่สดมากกว่า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพริกแกงเขียวหวานนั่นเองครับ วิธีการก็เหมือนเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรยาก น้ำมันครับผม สักประมาณ สาม ช้อนโต๊ะครับ พริกแกงครับ จะสังเกตว่าพริกแกงตัวนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเวลาที่เราปั่นออกมาเนี่ยน้ำจะเยอะเล็กน้อย เนื่องจากว่าพริกสดเนี่ยจะมีน้ำมากกว่าพริกแห้งนะครับ วิธีการทำเช่นเดียวกันเลยนะครับ ผัดตัวพริกแกงของเราให้มีกลิ่นหอมครับ สำหรับเจ้า มะเขือเปราะนะฮะ เราก็หั่นครึ่งได้นะครับ ลูกเล็กๆ ลูกใหญ่เราก็หั่นสี่ครับ เราไม่ต้องไปแช่น้ำไปลวกน้ำไปก่อนนะครับ ไม่ต้องเลยไม่จำเป็นครับ ใบมะกรูดนะครับ ฉีกเป็นใบๆครับ พริกแกงสุกดีแล้วนะฮะ ใส่เนื้อไก่ลงไปครับ เราใช้เป็นไก่ที่ติดหนังนะครับ ไก่ที่มีหนังนะครับ น้ำมันในหนังเนี่ยก็จะออกมาด้วยอีกเล็กน้อยครับ หัวใจสำคัญของแกงเขียวหวานนะครับ ก็คือใบโหระพาครับ ปกติแล้วเวลาที่เราปรุงเนี่ยนะฮะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะ เราจะใส่นิดเดียวเองครับ แต่ความหวานจริงๆเนี่ยจะมาจากตัวใบโหระพา ถ้าเผื่อเราสังเกตชื่อภาษาอังกฤษของเจ้าใบโหระพาเนี่ยนะฮะ เขามีชื่อว่า sweet basil ครับ ตัวเบซิลเนี่ยนะครับ พืชผักในตระกูลนี้ของไทยเนี่ยหลักๆที่เราใช้ในการปรุงอาหารเนี่ยมีสามตัวครับ ตัวแรกก็คือโหระพา sweet basil ถ้าเป็นใบกะเพราก็จะมีชื่อว่า holy basil นะครับ รสเขาก็จะดุขึ้นหน่อย แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือใบแมงลักนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า lemon basil จะมีกลิ่นออกมะนาวเล็กๆนะครับ เอาแล้วล่ะ หลังจากที่ไก่ด้านนอกสุกนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ใส่มะเขือเปราะลงไปครับ มะเขือพวง กะทิครับผม ซอยพริกไชชี้ฟ้านะครับ พริกแกงเขียวของเราสีสวยมากนะครับ พอเริ่มเดือดนะครับ ใส่น้ำลงไปเพิ่มนิดนึงให้ใสขึ้นหน่อยนะครับ พอแกงของเราเดือดอีกครั้งนะครับปรุงรสครับผม เหมือนเดิมฮะ น้ำตาลนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับหรือจะไม่ใส่เลยก็ได้นะฮะผมใส่ประมาณแค่ช้อนชาหนึ่งนะครับ ลดไฟครับผม แล้วก็คนเบาๆ แค่พอให้ น้ำตาลละลายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมปิดไฟได้เลยครับ ฉีกใบมะกรูดลงไปนะครับ พริกชี้ฟ้าทั้งสองสี ใบโหระพาครับ แล้วก็คนเบาๆครับผม สีแกงเขียวหวานของเราสวยมากเลยนะครับพร้อมที่จะรับประทานกับข้าวร้อนๆแล้วครับ แต่งด้วยใบโหระพาสวยๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือ แกงเขียวหวานไก่ครับ ก็เป็นเรื่องราวความมหัศจรรย์นะครับของอาหารไทยนะครับจากพริกแกงตัวเดียวที่เราสามารถแตกออกมาเป็นพริกแกงมากมายและนี่ก็คือบทเรียนพริกแกงแม่บทที่ผมนำมาฝากครับ และสำหรับคู่มือรายละเอียดการเรียนการสอนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนักเรียนสามารถดาวน์โหลดออนไลน์ได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับ